เทศกาลไหว้พระจันทร์ในวันที่มีมนุษย์ไปถึงดวงจันทร์ เทศกาลจีนยุคแรกมีลักษณะเป็นนักขัตฤกษ์ตามฤดูกาลแสดงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ มากกว่าแสดงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสังคม เพราะในสังคมเก่านั้นการทำนาทำไร่คืออาชีพหลักของประชาชน เป็นอาชีพที่ต้องพึ่งพิงธรรมชาติ ต้องสอดคล้องกับฤดูกาลการเซ่นสรวงบูชาฟ้าดินดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และอื่นๆ เพื่อขอบคุณธรรมชาติ จึงเกิดเป็นเทศกาลตามลัทธิศาสนาของชุมชน และบางเทศกาลของประเทศ หรือยกระดับเป็นพิธีกรรมของรัฐ ดังนั้นเทศกาลไหว้พระจันทร์ก็มีที่มาในลักษณะเดียวกัน เทศกาลไหว้พระจันทร์กำหนดตามปฏิทินจันทรคติของจีนคือวัน สิบห้า ค่ำเดือน แปด วันนี้เป็นวันหนึ่ง พระจันทร์เต็มดวงสวยงามจากมุมองศาที่มองจากเมืองจีน ช่วงเวลานี้มีข้าวเจ้า ข้าวเหนียวสุกสามารถเก็บเกี่ยว ผลผลิตแล้ว จึงมีข้าวที่จะใช้เซ่นสรวงมีเงินที่จะใช้จับจ่ายมีเวลารื่นเริงนอกจากเซ่นสรวงเทพเจ้าและบรรพชนแล้ว จึงมีกิจกรรมเที่ยวชมจันทร์ อร็ดอร่อยไปกับขนมไหว้พระจันทร์ คนหนุ่มสาวได้พบปะรู้จักกัน กลับบ้านกินข้าวเย็น พร้อมกับครอบครัวในว่าเหมือนดวงจันทร์เต็มดวง สมัยราชวงศ์ถังเทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นแค่เทศกาลพื้นบ้านของประชาชนเท่านั้น เมื่อถึงสมัยราชวงศ์ซ่ง พุทธศักราช หนึ่งห้าศูนย์สาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง จึงมีฐานะเป็นเทศกาลของรัฐมีการเฉลิมฉลองกันทั้งคืนแต่ความจดจำของเทศกาลไหว้พระจันทร์ทอกลับเป็นตำนานสมัยราชวงศ์หยวน ซึ่งเป็นสมัยที่ชาวมองโกลปกครองประเทศจีนที่สอดจดหมายน้อยในไส้ของขนมไหว้พระจันทร์ เพื่อนัดหมายกันต่อสู้กับมองโกลจนได้ชัยชนะ ยุคสาธารณรัฐเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์กำหนดวันหยุดราชการใหม่ มีเพียงตรุษจีน เท่านั้นที่เป็นวันหยุดราชการต่อมาวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลออกประกาศเรื่อง วันหยุดเทศกาลและวันหยุดราชการ ว่าตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไป ให้เทศกาลตรุษจีน เป็นวันหยุดยาวเจ็ดวันเทศกาลเชงเม้ง เทศกาลบะจ่าง และเทศกาลไหว้พระจันทร์หยุดเทศกาลละหนึ่ง วัน ที่ประเทศจีนไหว้นอกจากตรุษจีนแล้ว รองลงมาก็คือไหว้พระจันทร์ที่เป็นเทศกาลคึกคักไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมณฑลฮกเกี้ยนตั้งแต่ฉวนโจวลงมาถึงเซี่ยเหมิน เอ้หมิง และจางโจว เพราะรัฐบาลจีนพยายามใช้เทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นสื่อในการสื่อสารไปยังชาวไต้หวัน ซึ่งอยู่บนแผ่นดินตรงข้าม ให้กลับมาร่วมชาติจีน ร่วมภาษาฮกเกี้ยนเสมือนสมาชิกในบ้านที่กลับมาพร้อมหน้า ในเทศกาลไหว้พระจันทร์ สำหรับลูกหลานจีนพ้นทะเลในไทยอดีตที่ผ่านมาเมื่อ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีก่อนเทศกาลไหว้พระจันทร์มีกิจกรรมหนึ่งสำหรับผู้หญิงเรียกว่างองูไม้ตรีวแหวนยอยักษ์นี้ยอหวย ที่ชักชวนผู้หญิงในชุมชนเก็บเงินกันคนละเล็กละน้อยแต่ละเดือนเมื่อถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์ก็จะนำเงินก้อนนี้ไปซื้อของให้ตามที่สมาชิกทุกคนที่รวมออมเงินตกลงกัน คล้ายกับการเล่นแชร์แต่ไม่มีดอกและไม่มีแข่งกันปีทุกๆเดือน เช่นเครื่องสำอาง เสื้อผ้า ผลไม้ ขนมและอื่นๆ ขึ้นกับเงินที่รวบรวมได้มากน้อยเพียงใด ปัจจุบันเทศกาลไหว้พระจันทร์ถูกลดบทบาทลงไปพอสมควรเทศกาลจีน ที่ยังคงให้ความสำคัญและมีการเซ่นไหว้ ในหลายๆ ครอบครัวหลายชุมชนเหลือเพียงตรุษจีน เชงเม้ง และสารทจีนเป็นหลัก เทศกาลไหว้พระจันทร์ในวันนี้ที่ดูเหมือนจะหมดเสน่ห์สิ้นมนต์ขลังนั้น ไม่ใช่เพราะมนุษย์หลายสัญชาติสามารถเดินทางออกนอกโลกไปเหยียบดวงจันทร์ได้แต่เพราะวิถีชีวิตที่ห่างไกลจากสังคมเกษตรกรรมและธรรมชาติที่เป็นจุดตั้งต้นของเทศกาล